กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MGSpace Channel สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวละคร Layla หรือว่า waifu ขี้เซาของเรานั่นเอง ซึ่งตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่ดีมากๆอีกตัวละครหนึ่งเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครสี่ดาวก็ตาม ซึ่งหลังจากที่ผมเนี่ยลองทดสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าตัวละครนี้ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีตัวละครโล่เลยแม้แต่ตัวละครเดียว ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังลังเลว่าจะเปิดหาตัวละคร Layla ดีหรือเปล่าสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาบริการเติมเกม Genshin Impact ปลอดภัยหายห่วง ไม่ต้องเสี่ยงให้ ไอ ดี Password ในการเติม ขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ในการเติมเพียงเท่านั้น เพื่อนๆคนไหนสนใจใช้บริการกับเพจพ่อมด สามารถกดลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย อย่าลืมนำ Code ส่วนลดสุดพิเศษใต้ description นี้ไปแจ้งแอดมินก่อนเติมด้วยนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay เท่านั้น ก่อนอื่นเรามาดูจุดเด่นและข้อควรระวังของตัวละคร Layla กันก่อนเลยดีกว่า ว่าตัวละครนี้มีอะไรเนี่ยที่เราควรจะรู้ไว้บ้าง โดยจุดเด่นหลักๆเนี่ยจะมาจากการใช้สกิลธาตุกางโล่ที่ชื่อว่า Curtain of Slumber ซึ่งเจ้าโล่ Curtain of Slumber เนี่ยจะคิดจากค่าพลังชีวิตสูงสุดของตัวละคร Layla และนอกจากนี้เจ้าตัวโล่ Curtain of Slumber เนี่ยยังมีการเก็บ stack พิเศษที่ชื่อว่า Night Star ซึ่งเจ้า Night Star เนี่ยเมื่อเราเนี่ยเก็บครบ สี่ ดวง ก็จะเปลี่ยนเป็นเจ้าตัว Shooting Star ที่จะมีความสามารถในการโจมตีใส่ศัตรูแบบติดตาม ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ตัวละคร Layla เนี่ยสามารถกางโล่ได้ และก็ทำ damage ป้ายธาตุน้ำแข็งแก่ศัตรูได้ ค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับการที่ว่าเราจะจัดทีมเพื่อทำปฏิธาตุเกี่ยวกับธาตุน้ำแข็ง ตัวละคร Layla เนี่ยก็จะเป็นตัวละครกางโล่ป้ายธาตุน้ำแข็งที่ดีมากๆเลย และสำหรับการเก็บเจ้าตัว Night Star เนี่ยก็ไม่ได้ยากเย็นเลย เพียงแค่เราเนี่ยมีโล่เจ้าตัว Curtain of Slumber อยู่เนี่ยก็จะเกิดเจ้าตัว Night Star เนี่ยทุกๆ หนึ่งจุดห้า วินาที และนอกจากนี้ถ้าตัวละครที่มีโล่ Curtain of Slumber เนี่ยกดใช้สกิลธาตุก็จะเกิดเจ้าตัว Night Star เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก สอง ดวง ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีเจ้าตัว Night Star เปลี่ยนเป็นเจ้าตัว Shooting Star ทำ damage แก่ศัตรูได้ตลอดเวลา และนอกจากนี้การที่ว่าเจ้าตัว Shooting Star เนี่ยโจมตีใส่ศัตรูก็จะทำให้โล่ Curtain of Slumber เนี่ยแข็งมากขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการ buff ตรงนี้เราเนี่ยจะเพิ่มได้ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่ stack นั่นเอง ก็จะทำให้ความแข็งแกร่งของโล่ Curtain of Slumber เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นไปอีก และถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำการกดใช้สกิลท่าไม้ตายสร้างเจ้าตัว Celestial Dream Spear และทำการยิงเจ้าตัว Starlight Slug ใส่ศัตรูเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บเจ้าตัว Night Star เนี่ยได้หนึ่งดวงต่อการโจมตีเจ้าตัว Starlight Slug ซึ่งตรงนี้ก็หมายความว่าเจ้าสกิลท่าไม้ตายเนี่ยก็จะทำให้เจ้าตัวโล่ Curtain of Slumber เนี่ยเก็บเจ้าตัว Night Star เนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าพูดมาตรงนี้ตัวละคร Layla เนี่ยก็เป็นตัวละครสายโล่ป้ายธาตุน้ำแข็งที่ดีมากๆอีกตัวละครหนึ่งเลยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าตัวละคร Layla เนี่ยมีข้อควรระวังที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถ้าเราเนี่ยไม่ลองเล่นจริงๆเนี่ยก็คงจะไม่รู้ ยกตัวอย่างนะการใช้ skill ท่าของตัวละคร Layla มีข้อจำกัดมากๆก็คือระยะเวลา โดยระยะเวลาของ skill ท่าของตัวละคร Layla เนี่ยจะเพียงแค่ สิบสอง วินาทีทำให้การทำ rotation อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะขัดจังหวะประมาณหนึ่งเลย เพราะว่า rotation บางทีเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาถึง สิบแปดถึงยี่สิบ วินาทีทำให้บางจังหวะเนี่ยโล่ของเราเนี่ยจะหมดระยะเวลาก่อน ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ทีมของเราเนี่ยมีปัญหาขึ้นมาเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำ damage ที่ไม่ต่อเนื่อง การฟื้นฟูค่าพลังงานของตัวละครเนี่ยมันจะถูกขัดจังหวะไปเลยทำให้การใช้ skill ท่าไม้ตายบางตัวละครเนี่ยไม่สามารถใช้ได้ rotation มันก็จะล้มเหลวไปทันที ดังนั้นการใส่ตัวละคร Layla เข้ามาในทีมเนี่ยต้องคิดดีๆนะ เพราะตัวละครนี้มันมีข้อจำกัดในเรื่องเวลามากๆ และตัวละคร Layla เนี่ยจะไม่มีความสามารถในการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตเหมือนกับตัวละครดีโอนาถึงแม้ว่าระยะเวลาของโล่เนี่ยจะไม่ได้แตกต่างกันเลย ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะทำให้ทีมของเราที่มีตัวละคร Layla อยู่ ก็อาจจะเป็นจะต้องมีตัวละครสายฟื้นฟูค่าพลังชีวิตเข้ามาอีกตัวละครหนึ่ง แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยใส่ตัวละครอย่างดีโอนาก็ไม่จำเป็นจะต้องมีตัวละครสายฟื้นฟูค่าพลังชีวิต และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะสำหรับข้อควรระวังของตัวละคร Layla ในการใช้ skill ท่าไม้ตายของตัวละคร Layla เนี่ยถึงแม้ว่าจะใช้ค่าพลังงานธาตุเพียงแค่ สี่สิบ หน่วยเพียงเท่านั้น และระยะเวลา cooldown ก็เท่ากับระยะเวลาของเจ้าตัว Celestial Dream Spear ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลใช่ไหมล่ะ แต่ปรากฏว่า skill ท่าของตัวละคร Layla เนี่ยเก็บค่าพลังงานธาตุได้ไม่ดีเลย ถึงแม้ว่าเราจะมีค่าพลังงานธาตุน้อยมากๆ สี่สิบ หน่วย มันก็ไม่ได้ทำให้ตัวละคร Layla เนี่ยเก็บค่าพลังงานได้ไว ดังนั้นก็จะทำให้การใช้ skill ท่าไม้ตายของตัวละคร Layla เนี่ยมันช้ามากๆ ก็จำเป็นจะต้องให้ตัวละครอื่นเนี่ยมาช่วยในการฟื้นฟูค่าพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นการใส่ตัวละครธาตุน้ำแข็ง หรือว่าตัวละครในทีมใช้อาวุธฟาโว หรือแม้กระทั่งให้ตัวละคร Layla เนี่ยใช้อาวุธฟาโวก็ตาม แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่กังวลว่าเราจะใช้ skill ท่าไม้ตายให้ต่อเนื่องแบบ rotation แบบเป๊ะๆ เราต้องการแค่โล่ Curtain of Slumber มาช่วยในการดูดซับความเสียหายเพียงเท่านั้น ตรงนี้ไม่เป็นปัญหาเลย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นจุดเด่นหลักๆและข้อควรระวังของตัวละคร Layla ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนที่กำลังอยากจะเปิดหาตัวละคร Layla นะ แต่ว่าถ้าเพื่อนเนี่ยตัดสินใจว่าจะเปิดหาตัวละคร Layla แล้ว เดี๋ยวเราไปดูแนวทางการปั้นตัวละคร Layla กันเลยดีกว่า ว่าตัวละครนี้จะปั้นยังไงได้บ้าง สำหรับการปั้นตัวละคร Layla เนี่ยก็พูดสั้นๆเลย ตัวละคร Layla เราปั้นเด่นไปทางด้านค่าพลังชีวิตเลยทำยังไงก็ได้ให้ตัวละคร Layla เนี่ยมีค่าพลังชีวิตให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ artifact หรือว่าอาวุธดันให้สุดเลย ก็จะทำให้เจ้าตัวโล่ Curtain of Slumber skill ท่าของตัวละคร Layla เนี่ยแข็งแกร่งมากๆ อันนี้เป็นจุดที่เราเนี่ยควรจะคำนึงที่สุด ส่วนอัตราคีความแรงคีเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย และในส่วนการฟื้นฟูค่าพลังงานเนี่ยด้วยความที่ว่าเราเนี่ยอยากให้โล่เนี่ยแข็งแกร่งมากๆ การฟื้นฟูค่าพลังงานเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะ เอาเท่าที่เราไหวเราปั้นได้ ให้แนะนำจริงๆเนี่ยผมมองว่าควรจะมีสักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ทำให้ตัวละคร Layla เนี่ยฟื้นฟูค่าพลังงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และถัดมาสำหรับอาวุธของตัวละคร Layla เนี่ยถ้าจะให้แนะนำจริงๆเนี่ยดีที่สุดบวกค่าพลังชีวิตสูงๆมากๆเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว Key of Kanetsu ซึ่งอาวุธชิ้นนี้จะบวกค่าพลังชีวิตให้สูงถึง แปดสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้เพื่อนเนี่ยขัดเกลามากขึ้นขึ้นขึ้นไปอีก การบวกค่าพลังชีวิตก็จะสูงมากขึ้นไปอีกเช่นกัน เจ้าอาวุธชิ้นนี้ very good มากๆ และนอกจากนี้เจ้าตัวคานิสึเนี่ยยังเพิ่มค่าชำนาญธาตุให้กับปาร์ตี้ในทีมได้อีกด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีเจ้าตัวคานิสึเนี่ยก็ใส่เป็นเจ้าตัว Primordial Jade Cutter ก็ได้ ซึ่งอาวุธชิ้นนี้ก็ทำให้ค่าพลังชีวิตของตัวละคร Layla เนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้น และพลังโจมตีของตัวละคร Layla เนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน ถึงแม้ว่าพลังโจมตีเนี่ยมันไม่ได้เอาไปใช้เยอะแยะมากมาย เราทำ damage ได้มากขึ้นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นกำไรแล้ว แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีเจ้าตัว Primordial Jade Cutter และคานิสึเนี่ยใส่เป็นเจ้าตัว Freedom Swan ก็ได้ ซึ่งเจ้าตัว Freedom Swan เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสามารถ buff ค่าพลังโจมตีให้กับทีมได้ ก็เป็นอาวุธสาย buff ที่ดีมากอีกอันนึงเลย แต่ถ้าผมจะแนะนำจริงๆเนี่ยในอาวุธ ห้า ดาวก็จะเป็นเจ้าตัวคานิสึกับ Primordial Jade Cutter เนี่ยเป็นหลักเลย และในส่วนอาวุธสี่ดาวถ้าผมจะแนะนำจริงๆเนี่ยผมแนะนำเป็นเจ้าตัว Favonius ซึ่งเจ้าตัว Favonius เนี่ยเป็นอาวุธที่ช่วยในการฟื้นฟูค่าพลังงาน ก็ทำให้ตัวละคร Layla เนี่ยใช้ skill ท่าไม้ตายได้ไวมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้ยังสามารถฟื้นฟูค่าพลังงานให้กับทีมได้ เมื่อเราเนี่ยโจมตีติด Critical แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะให้ตัวละคร Layla เนี่ยทำ damage ได้มากยิ่งขึ้น ก็จะแนะนำเป็นเจ้าตัว Feathering Deezer ซึ่งอาวุธชิ้นนี้ก็ช่วยในการฟื้นฟูค่าพลังงานให้กับตัวละคร Layla เพราะบวกค่าฟื้นฟูเนี่ยมาถึง สี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างที่จะดีมากๆ และนอกจากนี้ในการขัดเกลาเนี่ยยังบวกในเรื่องของโบนัสความเสียหาย skill ธาตุทำให้ตัวละคร Layla เนี่ยทำ damage ได้รุนแรงมากยิ่งขึ้น ส่วนอาวุธอื่นที่บวกในเรื่องของค่าชำนาญธาตุเนี่ยผมมองว่าตัวละคร Layla เนี่ยทำปฏิยธาตุ damage ไม่ได้รุนแรงจนที่เราเนี่ยจำเป็นจะต้องปั้นในเรื่องของค่าชำนาญธาตุและถัดมาสำหรับ artifact ของตัวละคร Layla อันนี้แนะนำแบบที่สุดเลยกับเซต Tenacity ทั้งหมด สี่ ชิ้น ซึ่งเจ้าตัว Tenacity เนี่ยก็มีความสามารถในการบวกค่าพลังชีวิตให้กับตัวละคร Layla เมื่อ skill ธาตุเนี่ยโจมตีใส่ศัตรูจะ buff ให้โล่เนี่ยแข็งแกร่งขึ้น เพิ่มโบนัสพลังโจมตีให้กับทุกตัวละคร อันนี้เป็น artifact สาย support ที่ดีที่สุดแล้วในเกม Genshin Impact โดยการใส่ artifact แต่ละชิ้นเนี่ยมงกุฎผมให้ค่าพลังชีวิตถ้วยค่าพลังชีวิต และสุดท้ายนาฬิกาก็เป็นค่าพลังชีวิตเช่นกัน แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเปลี่ยนนาฬิกาเป็นฟื้นฟูค่าพลังงาน อันนี้ก็ไม่ว่ากันทำให้ตัวละคร Layla เนี่ยใช้ skill ท่าไม้ตายได้ไวมากยิ่งขึ้น และถัดมาสำหรับกลุ่มดาวของตัวละคร Layla กลุ่มดาวเนี่ยเท่าที่ลองดูความสามารถแล้ว ผมมองว่ากลุ่มดาวที่หนึ่งเนี่ยดีที่สุดแล้ว ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเล่นตัวละคร Layla สายโล่ เพราะว่ามันบวกในเรื่องของความแข็งแกร่งของโล่ Curtain of Slumber เนี่ยขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอีกกลุ่มดาวหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนเนี่ยถ้ามีงบประมาณปลดเถอะคือกลุ่มดาวที่สอง เพราะว่าเมื่อเจ้าตัว Shooting Star เนี่ยโจมตีใส่ศัตรูจะฟื้นฟูค่าพลังงานธาตุให้กับตัวละคร Layla ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ตัวละคร Layla เนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของการฟื้นฟูค่าพลังงานเนี่ยสามารถฟื้นฟูค่าพลังงานได้ดีมากยิ่งขึ้น กลุ่มดาวที่สองควรจะปลดถ้ามีงบ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีงบหรือว่างบน้อย ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง ก็เล่นได้ไม่มีปัญหาหรอก เอาไว้เราเนี่ยมีทรัพยากร Primogem มากขึ้นอีกค่อยเปิดหาตัวละคร Layla มาปลดกลุ่มดาวก็ได้ ส่วนกลุ่มดาวที่สี่ก็ buff โบนัสให้กับปาร์ตี้ในทีมในเรื่องของการโจมตีปกติและชาร์จโจมตี อันนี้ก็ไม่ได้ทำให้จุดเด่นของตัวละคร Layla เนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งกลุ่มดาวที่หกที่ทำให้เจ้าตัว Night Star Star Lux Light จากสกิลท่าและสกิลท่าไม่ตายเนี่ยโจมตีแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีงบประมาณถึงกลุ่มดาวที่หกก็ถือว่าดีมากๆเลย แต่ถ้างบประมาณไม่ถึงกลุ่มดาว ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง ซี สอง เนี่ยก็พอแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องปลดกลุ่มดาวเยอะเลย แค่นี้ตัวละคร Layla เนี่ยก็เล่นสนุกแล้ว และถัดมากับพรสวรรค์ของตัวละคร Layla แน่นอนแล้วแหละว่าสกิลท่าเนี่ยจุดเด่นมากๆ เราอัพเลยให้เต็มเท่าที่เราจะทำได้ ผมเนี่ยอัพถึงเก้าเลย ส่วนสกิลท่าไม่ตายเนี่ยไว้เรามีทรัพยากรค่อยอัพตามหลังสกิลธาตุก็ได้ ส่วนการโจมตีปกติเนี่ยไม่ต้องอัพนะ ปล่อยไว้เลย เพราะว่าตัวละคร Layla ไม่ได้ใช้เลยแม้แต่นิดเดียว สำหรับการจัดทีมให้กับตัวละคร Layla เนี่ยเท่าที่ดูแล้วก็จะมีประมาณสักสามทีมหลักๆละกัน ซึ่งแต่ละทีมเนี่ยก็บอกตรงว่าก็เล่นสนุกประมาณนึงเลย โดยทีมแรกที่ผมจะแนะนำเนี่ยคือทีมกายภาพ ก็จะเป็นการให้ตัวละคร Layla เนี่ยทำปฏิกิริยาธาตุ superconduct คู่กับตัวละครธาตุไฟฟ้า หลังจากนั้นก็ให้ตัวละครกายภาพเนี่ยทำการโจมตีใส่ศัตรู ซึ่งปฏิกิริยาธาตุ superconduct เนี่ยก็จะมีความสามารถทำให้เราเนี่ยทำการโจมตีกายภาพเนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยตัวละครที่ผมจะแนะนำเล่นคู่กับตัวละคร Layla เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างยูล่า ซึ่งตัวละครยูล่าเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ทำ damage กายภาพที่ดีที่สุดแล้ว และทีมถัดมาที่ผมจะแนะนำเนี่ยคือทีมธาตุน้ำแข็งล้วน ซึ่งการใส่ตัวละคร Layla เข้าไปในทีมธาตุน้ำแข็งเนี่ยก็ทำให้ตัวละคร Layla เนี่ยใช้สกิลท่าไม้ตายได้ไวมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการฟื้นฟูค่าพลังงานเลย ซึ่งทีมธาตุน้ำแข็งเนี่ยมันจัดยังไงก็ได้ ขอแค่มีตัวละคร ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็งหนึ่งตัว มีตัวละคร support ช่วยในการกางโล่ช่วยในการฟื้นฟูค่าพลังชีวิต หรือว่าการ buff ให้ตัวละครธาตุน้ำแข็งเนี่ยโจมตีรุนแรงมากยิ่งขึ้น มันค่อนข้างที่จะไม่ได้ตายตัวเลยยกตัวอย่างในการใส่ตัวละครอย่างอายากะ Layla เฉินเหอ หรือจะใส่ตัวละครดิโอนาอันนี้เราจะใส่ยังไงก็ได้ หรือแม้กระทั่งใส่ตัวละครธาตุลมอย่างคาซึฮะ มาช่วยในการ buff ความเสียหายธาตุน้ำแข็ง ตรงนี้ก็เล่นได้เหมือนกัน ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพียงแค่ว่าตัวละคร Layla เนี่ยไม่สามารถฟื้นฟูค่าพลังชีวิตได้เหมือนตัวละครดิโอนา และสำหรับทีมสุดท้ายที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือทีมแช่แข็ง ซึ่งทีมนี้มันสามารถเล่นได้หลากหลายมากๆ มันขึ้นอยู่กับการจัดทีมของเพื่อนๆ โดยการแช่แข็งแบบเพียวๆเนี่ยก็จะเป็นการใส่ตัวละครธาตุน้ำแข็งเล่นคู่กับตัวละครธาตุน้ำ ซึ่งอันนี้มันก็ตายตัวอยู่แล้วล่ะ ให้ตัวละคร Layla ป้ายธาตุน้ำแข็ง ให้ตัวละครธาตุน้ำเนี่ยโจมตีเพื่อทำปฏิกิริยาการแช่แข็ง อันนี้คือจบแล้วสำหรับทีมแช่แข็ง แต่ว่าถ้าเพื่อนเนี่ยเอาตัวละครธาตุไม้เข้ามาในทีม ซึ่งตัวละครที่ผมจะแนะนำมากที่สุดเนี่ยก็คือตัวละครอย่างนาฮิดะ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยทำปฏิกิริยาการแช่แข็ง เจ้าตัวไตรคามาจาก skill ธาตุของตัวละครนาฮิดะเนี่ยจะทำการโจมตีใส่ศัตรูทำให้เกิดเจ้าตัวมะเฟืองขึ้นมา ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการทำปฏิกิริยาธาตุมะเฟืองคู่กับการแช่แข็ง และถ้าเพื่อนๆเนี่ยใส่ตัวละครธาตุไฟฟ้าอีกตัวละครหนึ่งก็จะเป็นการทำปฏิกิริยาธาตุอย่าง Hyper Bloom ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการทำปฏิกิริยาธาตุ Hyper Bloom คู่กับปฏิกิริยาธาตุแช่แข็ง และถ้าเพื่อนๆเนี่ยเปลี่ยนตัวละครธาตุไฟฟ้าเป็นตัวละครธาตุไฟ ก็จะเป็นการทำปฏิกิริยาธาตุอย่างเบอร์เจียนคู่กับปฏิกิริยาธาตุ Melt ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถทำปฏิกิริยาธาตุซ้อนปฏิกิริยาธาตุได้ เป็นการจัดทีมที่เล่นสนุกมากๆสำหรับการทำแช่แข็ง แต่ว่าถ้าเราไม่มีตัวละครนาฮิดะหรือว่าตัวละครธาตุพืชก็ไม่เป็นไรนะ เราไม่จำเป็นจะต้องใส่ตัวละครธาตุพืชก็ได้ อันนี้แค่ทำให้ปฏิกิริยาธาตุเนี่ยเล่นสนุกมากยิ่งขึ้น เราอาจจะทำปฏิกิริยาธาตุน้ำแข็ง และให้ตัวละครธาตุไฟเนี่ยมาทำปฏิกิริยาธาตุละลาย อันนี้ก็เล่นได้ หรือว่าเราอาจจะใส่ตัวละครดาบใหญ่ และทำปฏิกิริยาธาตุแช่แข็ง และให้ตัวละครดาบใหญ่เนี่ยทำการตีน้ำแข็งแตก อันนี้ก็ทำ damage ได้มากขึ้นเช่นกัน แต่ว่าการจัดทีมเนี่ยเราก็ต้องดู rotation ดีๆนะ ซึ่งทีมที่ผมโชว์ให้เพื่อนเนี่ยได้ดูกันเนี่ยก็เป็นทีมที่ผมทดสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่อง rotation สักเท่าไหร่ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปเล่นได้เลย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นการจัดทีมให้กับตัวละคร Layla เป็นยังไงบ้างล่ะตัวละครนี้น่าเล่นใช่ไหมล่ะ ผมบอกตัวนะว่าตัวละคร Layla เนี่ยเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังหาตัวละครป้ายธาตุน้ำแข็งดีๆเนี่ยตัวละคร Layla ไม่ควรจะพลาด และสุดท้ายถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยเพื่อนๆด้วย และถ้าชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ MGSpace ด้วยสำหรับผมและน้อง Layla ก็คงจะต้องกราบขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า See you again บ๊ายบาย